สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเกม Honkai Star Rail คือการจัดอันดับในครั้งนี้ก็มาจากความชอบส่วนตัวของผมไม่เกี่ยวกับความเก่งอะไรเลย ส่วนตัวละครที่ยังไม่เข้ามาให้เล่นในเซิร์ฟ ก็อาจจะมีปนอยู่บ้าง แต่อันดับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เพราะอันนี้ผมให้ไว้ต่ำๆก่อน เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟจริงก่อนละกัน แต่ยังไงที่อยู่ในอันดับนี้ก็คืออวยแน่นอน มาเริ่มที่อันดับที่ห้า ก็จะมีชื่อว่า Sparkle เป็นตัวละครห้าดาวที่กำลังจะมาใน patch สองจุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็มาพร้อมเมืองเมืองใหม่ เป็นตัวละครธาตุควอนตัมประสาน ก็ชอบชอบโมเดล แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก เพราะมันเพราะว่าตัวละครยังไม่เข้า เดี๋ยวต้องรอตัวละครเข้าก่อน ดูอีกทีว่าจะจะขึ้นหรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่สี่ อันดับที่สี่มีชื่อว่าอาเชรอน เป็นตัวละครห้าดาวลบล้างธาตุไฟฟ้า ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่จะมาในแพท สองจุดหนึ่ง ถ้าถ้าถ้าไม่ผิดพลาดอะไร ตัวละครนี้ก็เอาจริงๆก็ก็ตามนั้นแหละยังตัวนี้มันเป็นตัวที่ตัวมาใหม่ยังไม่เข้า แต่ใน community เขาเอามาล้อกันว่าจะเป็นเหมือนเป็นแม่เซเล เหมือนเป็นเซเลในร่างโต ก็ประมาณนั้นแหละ มาต่อกันที่อันดับที่สามอะคือตัวละครฟู่เสียน เป็นตัวละครผาดอนุรักษ์ธาตุควอนตัมตัวนี้ผมจะบอกว่าตอนแรกๆคือ ตัวนี้ก็ไม่ได้อวยอะไรมาก แต่ที่ผมบอกว่าต้องรอเข้าเซิร์ฟก่อน คือฟู่เสียนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าเซิร์ฟมาแล้วผมชอบมาก คือเกมนี้จะมีฟังก์ชันที่เรียกว่าข้อความ จะมีตัวละครต่างๆมาส่งข้อความมาหาเราฮะ หลังจากได้คุยกับฟู่เสียนก็นั่นแหละครับ ก็อยู่ในอันดับที่สามกันเลย ต่อไปเราไปต่อกันอันดับที่สอง อันดับที่สองได้แก่ฉุยอี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวละครผาดทำลายล้างธาตุควอนตัม ตัวนี้เป็นสี่ดาวเพียงตัวเดียวในห้าอันดับ ถ้าได้ดูคลิปตอนที่เปิดกาชาก็จะรู้ว่าผมอยากได้ อี หก มาก แต่ตัวมาใหม่ๆก็จะออกยากหน่อย ออกยากมาก ตัวละครสี่ดาวตัวใหม่เนี่ย เพราะตัวสี่ดาวมันไม่มีการันตีด้วย สี่ดาวนี่ใช้ดวงล้วนๆ บางทีห้าดาวออกมา สองสาม ตัวหน้าตู้แล้ว ตัวสี่ดาวยังไม่ครบ อี หก เลย โอ้โห โอเค เราไปต่อกันในอันดับที่หนึ่งดีกว่า อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นเซเล ผาดล่าสังหารธาตุควอนตัมนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครตัวแรก ของเกม ตัวละครห้าดาว ห้าดาว limited ตัวแรกของเกม จริงๆตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะ ก็ก็ อวยมากตัวนี้ชอบมาก จะบอกแค่นี้แหละ คือไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็คือชอบมาก อืม แค่นี้แหละ จบ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ที่เรามาจัดอันดับตัวละคร ตอนนี้ก็ยังมีห้าอันดับนะ ในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมาจัดตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน เกม Genshin Impact กันบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ